มิติใหม่แห่งการชมภาพยนตร์ กับจอภาพ Screen X สาม จอ มุมกว้างถึง สองร้อยเจ็ดสิบ องศา นี่คือจอใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นี่คือโรงภาพยนตร์ ALISA AI ScreenX สาขาใหม่ล่าสุดเปิดให้บริการแล้ววันนี้ที่ IconCineconic ไอคอนสยาม
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสประสบการณ์ใหม่ในการรับชมภาพยนตร์ครับ กับโรงภาพยนตร์แห่งใหม่ของเขานะครับ นั่นก็คือโรง ALISA AI ScreenX นะครับ เขาบอกว่าถ้าคุณรับชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์นี้นะครับ คุณจะได้รับชมภาพที่คมชัดมากๆนะครับ ด้วยจอ Screen X ซึ่งเป็นจอที่ฉายด้วยเครื่อง โฟร์ เค Laser Projector นะครับ ให้ความคมชัดมากๆ แถมภาพยนตร์ที่คุณชมนะครับ คุณจะได้เหมือนเข้าไปอยู่ในภาพยนตร์เลย เพราะว่าจอเขาโอบล้อมรอบๆข้างถึง สาม ด้านด้วยกันนะครับ มีจอ Screen X ตรงกลาง แล้วมีจอ Screen Wall อยู่ด้านข้างทั้งสองข้าง ให้มุมภาพกว้างรวมถึง สองร้อยเจ็ดสิบ องศา Immersive เหมือนคุณเข้าไปอยู่ในภาพยนตร์เลย สุดยอดมากๆนะครับ แค่นึกภาพตามนะครับ ก็อยากจะสัมผัสประสบการณ์นี้แล้ว ไปดูข้างในโรงกันครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ในโรงภาพยนตร์ ALISA AI ScreenX นะครับ และที่อยู่ด้านหลังผมนี้คือจอ Screen X นะครับ ที่จะพามาดูในวันนี้ แต่เดิมนะครับ เวลาเราดูภาพยนตร์เนี่ย ขอบเขตของการมองเห็นของเราก็จะถูกจำกัดอยู่แค่กรอบสี่เหลี่ยมของจอที่เรามองดูอยู่นะครับ คอนเซปต์ของ Screen X ก็คือ จะเป็นอย่างไรถ้าขอบเขตสี่เหลี่ยมเหล่านี้ถูกทำลายลง ถ้าเราไม่มีข้อจำกัดในการมองอีกต่อไปแบบนี้ครับ
Moviegoers have been limited to a single screen. What if those boundaries were broken and there were no limits? Experience the next evolution of cinema. Behold more action. Feel more emotion. Explore more thrills.
Experience cinema without limits.
สุดยอด
Screen X.
สุดยอดเลยสุดยอดความรู้สึกของคุณจะเป็นแบบนี้เลยครับแบบเดียวกับผมเมื่อสักครู่นี้นะครับได้ดู demo ครั้งแรกนะครับพอขอบจอมันวิ่งออกไปด้านข้างนะครับด้วยจอ Screen Wall ทั้งสองข้างนี้นะครับให้ความรู้สึกที่แบบว่า ตื่นตาตื่นใจมากๆนะครับขนลุกเลยทีแรกนะฮะบอกเลยตามตรงเป็นจอที่ออกมาด้านข้างซึ่งให้มุมกว้างถึงสองร้อยเจ็ดสิบองศาทำให้เราเนี่ยเหมือนเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์เดียวกันกับในเนื้อเรื่องภาพยนตร์เลยมันทำให้เรารู้สึกดูสมจริงมากยิ่งขึ้นมันทำให้เราอินกับตัวภาพยนตร์มากยิ่งขึ้นทำให้ได้รับอรรถรสในการรับชมภาพยนตร์มากยิ่งขึ้นให้รายละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับตัวจอ Screen X ที่ฉายอยู่ด้านหลังนี้นะครับจอด้านหน้าเนี่ยจะเป็นจอที่ฉายด้วยเครื่องฉาย โฟร์ เค Laser Projector นะครับซึ่งเป็นจอที่คมชัดที่สุดของจอ Screen X แล้วนะครับแล้วมีที่นี่เป็นที่แรกเลยนะครับที่ IconCineconic นะครับที่ไอคอนสยามแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นที่แรกเลยกับความคมชัดในระดับ โฟร์ เค ซึ่งคุณจะรับชมภาพยนตร์ได้อย่างคมชัดมากๆบวกกับจอด้านข้างที่เรียกว่า Screen Wall ทั้งสองข้างนี้ซึ่งจอ Screen Wall ทั้งสองข้างนี้นะครับเป็นจอจริงๆเลยนะครับแล้วฉายด้วยเครื่อง Laser Projector แบบเดียวกันกับที่ฉายอยู่ตรงจอหลักนะครับจึงทำให้ได้จอภาพยนตร์ที่โอบล้อมคุณนะฮะถึงสองร้อยเจ็ดสิบองศาอยู่รอบตัวคุณเลยจอสองข้างนี้ก็จะช่วยขยายขอบหน้าจอออกไปเพื่อให้คุณรู้สึกโอบล้อมมากยิ่งขึ้นเทคนิคก็คือถ้ามีภาพยนตร์เรื่องใดก็ตามนะครับที่ถ่ายด้วยเฟรมด้านข้างมาด้วยคุณก็จะเห็นเหตุการณ์เหมือนมีเหตุการณ์ด้านข้างเกิดขึ้นบนหน้าจอด้วยเลยแต่ถ้าเป็นภาพยนตร์ที่ไม่ได้ถ่ายทำมาด้วยเทคนิคนี้นะครับเขาก็จะมีเทคนิคในการทำเอฟเฟกต์พิเศษเพื่อให้เกิดภาพด้านข้างที่จอ Screen Wall ทั้งสองข้างนี้ด้วยเป็นความรู้สึกที่ทุกคนต้องมาลองนะครับผมเชื่อได้ว่านี่คือจอภาพยนตร์ที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนคุณไม่เคยได้สัมผัสประสบการณ์แบบนี้มาก่อนความยาวของจอ Screen Wall รวมกับจอ Screen X นะครับทั้งสามด้านนี้ความยาวของจอทั้งหมดสามจอรวมกันเนี่ยมีความยาวถึงหกสิบสองเมตรนี่คือโรงภาพยนตร์ที่มีจอที่ยาวและใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในขณะนี้เลยนะครับถ้าเอาจอทั้งชุดนี้นะครับมาเรียงกันทั้งสี่ชุดจะได้ความยาวรวมกันเนี่ยเท่ากับเรือไททานิกเลยนะครับถือว่ากว้างและใหญ่มากๆดูแล้วเต็มอิ่มเต็มตามากๆเลย ได้ลองนั่งชม demo ที่เขาฉายให้ดูนะครับในจอ Screen X แบบนี้นะครับ โอ้โห ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราดูหนังในโรงหนังเราจะแย่งกันจองที่นั่งที่อยู่ด้านหลังสุดใช่ไหมครับเพื่อว่าจะได้นั่งสบายสุดระยะดูสบายตาสุดแต่พอเป็นโรงหนังที่เป็นจอ Screen X แบบนี้นะครับ คุณจะแย่งกันจองที่ตรงกลางและแถวกลางๆด้วยคุณจะไม่ไปนั่งหลังสุดนะครับเพราะว่าอะไรคุณจะได้ประโยชน์จากการที่มีจอ Screen Wall ที่อยู่ด้านข้างพอมีจอ Screen Wall ที่อยู่ด้านข้างสองข้างแบบนี้นะครับ มันเหมือนทำให้เราได้ใกล้ชิดกับหนังมากยิ่งขึ้นความรู้สึกที่เรามีต่อหนังที่เราเคยดูในจอสี่เหลี่ยมธรรมดา ถ้าเราเคยมีความรู้สึกแค่ไหนความรู้สึกมันจะเข้มข้นมากขึ้นเพราะว่ามันมีความโอบล้อมเรามากขึ้นด้วยนะครับจอด้านข้างเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกใกล้ชิดกับตัวหนังใกล้ชิดกับเนื้อเรื่องทำให้เราอินกับเนื้อเรื่องมากยิ่งขึ้นผมว่านี่คือจอที่ดูภาพยนตร์ ได้อินที่สุด ในยุคนี้แล้วครับ สนุกมากๆสนุกกว่าเดิมทุกเรื่องเลย โอ้โหคุณผู้ชมเป็นไงบ้างครับตื่นตาตื่นใจแล้วให้ความรู้สึกสมจริงมากๆเลยนะครับอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาสัมผัสประสบการณ์นี้นะครับผมถือว่าเป็นมิติใหม่แห่งการชมภาพยนตร์เลยนะครับที่โรงภาพยนตร์ ALISA AI Screen X นะครับที่ IconCineconic ไอคอนสยามแห่งนี้นะครับเขาเริ่มเปิดบริการแล้วนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมมาดูในช่วงที่ผมขึ้นคลิปใหม่ๆเนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้ดูภาพยนตร์เรื่องผมเลยอภิมหาโคตรหลาม <laughs> เม็กทูนะหรือว่าเม็กสองนั่นเองนะครับแอบบอกโปรแกรมต่อไปด้วยนะครับเผื่อใครสนใจอยากจะมาดูเรื่องไหนนะครับพอจบเรื่องเม็กสองเนี่ยโปรแกรมต่อไปเขาก็จะเป็น Gran Turismo หนังขับรถแข่งนะครับสนุกมากๆนะครับแล้วต่อจากนั้นก็จะเป็น Kraven the Hunter นะครับแล้วก็มี The Nun สองด้วยอุ้ยต่อด้วย Dune Part ทูนะครับแล้วก็ต่อด้วย The Creator นี่บอกโปรแกรมล่วงหน้าไปยาวๆเลยนะครับใครสนใจแวะมาได้เลยนะครับที่ ALISA AI Screen X ที่ IconCineconic ไอคอนสยาม